ย
บ๊ายบายแล้วครับคุณกินในชัย
ลาลาบายบาย
ยังครับเพิ่งเปิดคลิปเองยังไม่จบคลิปนี่มาถึงจะบ๊ายบายกันเลยเหรอ
พงเอ้ย โพ
ฮะ
บายบาย
น่ะยังยังอีกมันมันน่าโดนจริงๆเลยไอ้คุณเกณฑ์ในชาย อ่ะเอาล่ะนะครับเอ่อกลับมากันอีกครั้งนะครับกับผม Lafaello Hardcore Chanel นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ Mega Man X ห้า นะครับซึ่งคราวนี้เราก็จะมาทะลุจุดเดือดขั้นสุดยอดกันครับนั่นคือเราจะเอา X เปล่าๆไปเผชิญหน้ากับซิกมาครับคุณเกณฑ์เดชาเขาเคยบอกว่าเขาเคยทำได้แต่ใช้เวลาประมาณครึ่งวันครับวันนี้เราจะมาพิสูจน์กันครับหักสกอร์เขาครึ่งวันของเขาเอาผมให้เลยหกชั่วโมง ครึ่งวันเป๊ะๆหกชั่วโมง
โอ้
อ่า
อย่าเนียนตัดฉากนะครับ
ฮะ เฮ้ยไม่ไม่ไม่เราอาจจะมีตัดฉากตอนตายแต่ว่าเราจะแปะเครดิตของจริงไว้เลยว่าเราตายกี่นาทีเอ๊ะเราตายไปกี่รอบและใช้เวลาประมาณกี่ครั้งในการเอ๊ะใช้เวลาประมาณกี่นาทีในการเล่นเออ กว่าจะคิดได้
โอ้ ลำบากจริง
ลำบากมากอยากรู้เหมือนกันมันจะ
กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้
ฉันมั่นใจว่าในบรรดาในบรรดาด่านทั้งหมดน่ะแกเอาเอ็กกอเปล่าๆไปสู้แค่ซีโร่ร่างไวรัสเพียงตัวเดียวเท่านั้นแต่ตัวอื่นแกไม่เคยเลยสิแต่ฉันน่ะทำไปหมดแล้ว
เออสิ หล่อดี
ฉันเองก็ทำฉันน่ะทำไปหมดแล้วตอนนี้มาถึงการต่อสู้ครั้งสุดท้าย <laughs> มันจะได้จบๆกันสักทีหนึ่งกับเมกาแมน
อย่าใช้ อีนะ
เอ็กซ์ห้า ถ้าเอ้ยเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่เพียงเป็นเพียงแค่การเอาเกาะเปล่าๆมาสู้กับซิกมาสิเราต้องเผชิญบอสใหม่แปดตัวเพราะฉะนั้นในทางกลับกันเราต้องก็เท่ากับว่าภาคนี้เราเอาชุดเกราะเปล่าๆไปเจอบอสแปดตัวด้วย ชิบหายแล้วฉันอย่าคิดก่อน มันมันมันอาจจะไม่ยากอย่างที่คิดก็ได้ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็น X ร่างไวรัสก่อน เฮ้ย มา X ร่างไวรัสความเร็วเหนือแสง <laughs> อะไรอยู่ข้างบน นี่ฉันจะผ่านด่านภายในกี่นาทีเอ้ยกี่ชาติวันนี้ ได้อัดคลิปเป็นปักๆในฮะว่าลงลงแบบฟูอ่ะเออไม่ไม่โอ้โหตายจริงฉัน
กู
คุณเกณฑ์เดชายช่วยเล่าถึงประสบการณ์ตอนที่คุณนั่งเล่นหน่อยสิครับว่าตอนนั้นคุณอายุเท่าไหร่
ครับ ถ้าย้อนกลับไปสัก x x ปี
เอ็ก เอ็ก ปีมัน เอ็ก เอ็ก ปีไหนล่ะ
ก็น่าจะสักราวๆตอน
ตอนไหน
ประถม
ประถมเลยเหรอ นี่แกสามารถพิชิตเกมนี้ได้ตั้งแต่ตอนเรียนอยู่ชั้นประถมกันเหรอ
ใช่แต่ตอนนั้นใช้เกาะอัลติเมทเอา
เอาเอาเกาะเปล่าๆดิไอ้เกาะเปล่าๆไปบวกซิกมา
ก็จะมีกระจายอะไรประมาณนั้นก็แถวมอต้นนะครับรู้สึกช่วงนั้นไม่มีอะไรทำ บางทีก็ว่างๆก็ปิดจอแล้วก็สู้กับบอสเล่น
ปิดจอแล้วซึกวอลเล่นแล้วเมื่อไหร่มันจะชนะวะชาตินี้
ถึงแม้ความเป็นจริงก็คือไฟมันดับกลางทาง
เหรอ
รู้ตัวอีกทีคือชนะแล้ว
อู้ยอืมมันเป็นไปไม่ได้เลยที่เรา X เอา X ก็เปล่ามาเผชิญหน้ากับบอสเลเวลเก้าสิบหก คือไอ้ที่ภาคห้าเนี่ยมันมีเกาะ ultimate ให้นี่เพราะคนทำเขาจงใจให้เราไว้ใช้สู้กับบอสใหญ่อยู่แล้วหรือยังไงครับ เพราะรู้สึกว่าในบรรดาภาคสี่ห้าหกนี่จะเป็นภาคที่ซิกมาโหดที่สุดแล้ว
ไม่ ผมก็ให้การว่างั้น
อะอะไรนะ
ผมว่า X ห้าโหดสุด
X X ไหนโหดสุด
X ห้าครับ
ก็ผมเล่น X ห้าไง X ห้าโหดสุดแล้วบอสอะในบรรดาในบรรดาบอสสี่ห้าหกอะ แต่หากว่านับนับเออตายแล้วกูนับในบรรดาทุกภาคนี่ผมว่าภาคเจ็ดแต่บอสโหดสุดแล้ว ดูเหมือนว่านอกจากการใช้เกราะเปล่าๆของ X มาสู้แล้วถ้าเราไม่ใช้เอ่ออาวุธที่บอสแพ้เนี่ยมันจะเป็นการหยามบอสเกินไปสินะ นี่สินะอีกเหตุผลหนึ่งที่ฉันพ่ายแพ้บอส
อืม
งั้นแสดงว่าคลิปนี้นี่พอละเราจะไม่ cast ได้ถึงซิกมาครับเราจะมาวิเคราะห์กันครับว่าทำไมด่านนี้ถึงไม่ควรเอา X เกราะเปล่าๆมาเล่นอย่างรุนแรงเราจะมาวิเคราะห์กันครับด่านนี้ อย่างแรกเลยคือเลือดบอสที่เยอะเกินไป อย่างที่สอง
ใช่ เป็นมุกที่น่าเกลียดมากสำหรับภาคนี้เหมือนเขาไม่เลยจะใส่แล้ว
รู้สึกว่าภาคนี้ในบรรดาทุกภาคที่ภาคนี้นี่เวลา
เห็นไหมครับ ภาคภาคอื่นที่เขาไม่ทำเลยนะครับอย่างดีก็มีเลือดเพิ่มมานิดนึง
ฮะ
ที่ภาคนี้
เลือดแม่งเป็นคืบเลยอ่ะ
เต็มจอเลย
มัน <laughs> มันเยอะกว่าซิกซิกมาอีกอะ
เหมือนความสามารถกูเยอะนักดิ
ความสามารถของฉันน่ะมันมีขีดจำกัดนะฉันจะทะลุจุดเดือดของตัวเองให้ดูเราจะมาดูกันครับโอ้ย เราจะมาดูว่าผมจะสามารถคิวบอสตัวไหนได้สักตัวหรือเปล่าอย่างน้อยในแปดตัวนี้กูต้องคิวได้สักตัวละ เออ อย่าแปดตัวนี้ต้องสักตัวหนึ่งเอ้ยจิ๊ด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  อย่าบินโฉบเด้แกเป็นค้างคาวก็จริงนะแต่ว่าแกไม่ใช่อีแรงหรือว่าเหยี่ยวนะที่จะสามารถบินโฉบเอ่อ สิ่งมีชีวิตได้เออเอ้ยมันกัดมันกัดเอ้ยมันโอ้โหมันเติมเลือดด้วยเฮ้ยทำไมตอนกูสู้กับมันด่านปกติมันไม่มีอย่างงี้วะ
แก
มันเติมเลือดมาสองขีดอะ ทำไมตอนด่านปกติมันไม่มีท่านี้
เขาก็มีนะครับแค่เขาไม่ใช้คนดูเรียกว่าท่าไม้ตายรับ
เหรอเขาไม่ใช้เหรือไม่มีปัญญาใช้ มันตายก่อนได้ใช้เด้ อือบอสเลเวลเก้าสิบหกเรามีเลเวลบ้างไหมเนี่ย นะ โอ้ยังยังเออไม่ อู้อู้อู้ไม่ไหวไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เอ๊ะ แก เอ๊ะเออฉันลืมไปได้ไงสุดยอดวิชาลับต้องห้ามเอ๊ะอะไรวะ วิชาลับต้องห้าม ชื่อวิชาชื่อว่าอะไรเนี่ยลืมไปแล้วชื่อวิชา อ๋อจำได้แล้วสุดยอดวิชาลับ งูกินหางเกนได้ชาย
เอ๊
โอ้โหยิงไปนี่บอสไม่เจ็บเลย แค่ชะงักแค่นั้นเอง ปึ๊บจึ๊บจึ๊บจึ๊บอืม
จิ๊ก
ไม่รู้แหละอย่างน้อยกูเล่นด่านนี้ไม่จบกูต้องเอาคนไปด้วยให้ได้อะ ไม่รู้ไม่รู้เว้ยต้องเอาให้ได้ อืมเออ จิ๊ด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 อ๊ดอ้าวเฮ้ยยิง fail ไม่
อะไร
เปิดท่า fail ไม่น่าไม่น่าเล่นเลยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับการที่ตอนคุณเจอกับบอสเนี่ยแล้วคุณจะเปิดไอ้ท่านี้แล้วก็หมุนมันเล่น พอหมุนเล่นเสร็จปุ๊บแม่งก็ fail แล้วก็มาพึมพำว่าไม่น่าเล่นเลย
ชิ
อือฮือนี่ท่ามันใช้อย่างนี้มีไว้บล็อก ulti บอส เฮ้อ จริงๆแล้วนะพวกท่าที่บอสแพ้น่ะมันจะทำให้บอสชะงักแล้วก็ cancel ท่าซึ่งมันเหมาะมากถ้าเราจะใช้กับตอนที่บอสเปิด ulti อ่า โอ้โห ตื้อตื้อโอ้โหมามุมนี้เลย เฮ้ยยางยาง เฮ้ยอะไม่ <laughs> อย่าฉันจะฆ่าแก แกน่ะเป็นหัวหน้าของพวกบอสแปดตัวไม่ใช่เหรอทำไมแกถึงได้อ่อนแออย่างนี้ล่ะกินได้ชาย
เฮ้
ไม่นะ ไม่นึกเลยฉันต้องมาตายในที่แบบนี้กินได้ชายพวกนี้ของคนละวะ
เกี่ยวอะไรกับตรูฟ้า
แกเป็นหัวหน้าไม่ใช่เหรอ ตืดตืด ลายต่อไปจะเป็นใครเรามาดูกันครับ ลายต่อไปก็คือ ที่แคบๆแบบนี้เจอใครเอ่ยหมีแน่เลยเอาไม่ใช่หมี อ๋อรู้แล้วเจอ เจอไอ้แมลงเต่าทองนั่นอ่า อืม
อืมอืม
แมลงเต่าทองฉันจะบอกให้นะว่าทำไมตอนอยู่ในโลกความเป็นจริงเออเอ้ยไม่ใช่โลกความเป็นจริงเอ่อโลกภายนอกเออที่แกแพ้ฉันนะเพราะอะไรฉันจะบอกให้ ตอนแรกอ่ะฉันแค่บอกแกสินะว่าแกน่ะพ่ายแพ้เพราะว่าท่าของแกน่ะมันใช้เวลาชาร์จนานเกินไปและตอนใช้จะเป็นการสตันตัวเอง และตัวแกมันก็เปราะแต่อีกอย่างหนึ่งคือแกน่ะมันแก่แล้ว
โอ้
ยุคของแกน่ะมันหมดไปแล้วถึงเวลาของยุคหุ่นยนต์รุ่นใหม่แล้ว
อืม
อืม จึงรู้ไว้ซะ <laughs> แกน่ะจะต้องตายในท่านี้ไปจนถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิตของแกเอ้ยไม่ใช่ตายชะงักอยู่ในท่านี้ไปจนถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิต อ่า แล้วมันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ซ้ำไปซ้ำมาเรื่อยๆเหมือนกับเดจาวูฉันไม่ต้องวิ่งไปไหนฉันยืนเฉยๆฉันก็ชนะแกแล้วเห็นไหม มันไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคุณเกณฑ์ชาย
ก็จะมาถึงจุดนี้ไม่ยากเลย
ใช่มันไม่ยากในการที่เรากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ กว่าจะมายืนอยู่ตรงนี้ได้มันช่างเป็นเรื่องที่สุดยอดมาก อ่าเฮ้ยตึ๊ดตึ๊ด ยังยังดื้อยังดื้อ อืมต่อให้แกยิงบีมมันก็เท่านั้นน่ะ เพราะว่าฉันน่ะอ่านทางแกออกหมดแล้วเออแล้วต่อให้แกปล่อยแมลงมันก็ยังอ่อนแออยู่ดี แกน่ะไม่มีทางสู้ตายหรอกอือ อือเฮือรับไปลาก่อนนะไอ้หนู ไอ้ไม่ใช่หนูสิ
บ๊ายบาย
ไอ้ลุงลาก่อน เดี๋ยวลุงก็บอก
บ๊ายบาย
ลุงก็บอกว่าไม่ข้าพ่ายแพ้แล้ว ข้าพ่ายแพ้แล้วโอ้โห ไปครับ อ่าเก็บได้สองตัวแล้ว เฮ้ย
มีความสามารถแค่นั้นแหละครับ
ใช่เฮ้ยมีต่อเว้ยยังมีต่ออีกหลายตัวไม่เหมือนคนหลอกกินในชาย
โอ้
เอ๊ะอะไรก็ยอมแพ้ฉันไม่ใช่คนชอบยอมแพ้หรือจะบอกให้ นะมาแล้วไอ้ปลาหมึก ปลาหมึก เนอะ มันชอบกระดุกกระดิกหนวดไปมา
เจ้านี่
อะไร
ผมให้ความยากระดับ A บวกเลยครับ
<laughs> ปลาหมึก มันชอบกระดุกกระดิกหนวดไปมาเอาก็จริงอยู่ที่เราไม่ต่อสู้กับซิกมาก็ได้และหลบอยู่ในฐานทัพของเอ่อเลพิลอยฮันเตอร์หรือว่าเมเวอริกฮันเตอร์ แต่ในทางกลับกันเพียงแค่ครึ่งเดือนเราก็จะต้องฆ่ากันตายเองเพื่อที่จะแย่งแบตเตอรี่แล้วก็อะไรสำรองซึ่งมันจะเป็นอะไรที่เฟี้ยวเงาะมาก
เยี่ยมไปเลย
เพราะฉะนั้นทางที่ดีนะเราต้องสู้กับเขาพอเราสู้กับซิกมาเสร็จ แล้วไม่ว่าเราจะแพ้หรือชนะก็ตามเราค่อยหนีก็ได้ นี่แหละจึงเป็นเหตุผลที่ฉันพูดกับเกณฑ์ชายเสมอว่าเราต้องสู้ก่อน
เอะ
แล้วค่อยหนีไง
ทำไมฟะ
มึงสู้มันได้ไหมล่ะ เออเอ้ยมันสู้บอสเอ้ย บอสมันเริ่มใช้ท่าน่าเกลียดแล้วอ่ะมันเริ่มบินมาชนผมอย่างเดียวแล้วอ้ว
สู้เขาได้หรือเปล่าไม่รู้รู้แต่มันสู้
ใช่สู้ไปก่อน แล้วค่อยหนีไง เออ เออเฮ้อ ปลาหมึกแพ้ไฟฟ้าแต่ปลาหมึกน่ะมันเป็นสัตว์น้ำไม่ใช่เหรอ ตื้อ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  ถึงแกจะเป็นหุ่นยนต์นะแต่ชาติกำเนิดจริงๆของแกน่ะเป็นสัตว์น้ำจงรู้ตัวไว้ซะ แกน่ะแพ้ไปแล้วตั้งแต่ตอนแกสร้างหุ่นยนต์รูปแบบปลาหมึก หุ่นยนต์กับน้ำอ่ะมันไปด้วยกันไม่ได้แกน่าจะรู้เรื่องนี้ดี <laughs> ลายต่อไปเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปเก็บไอ ไอกีก้านอซอรัสนั่นต่อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันทำอะไรไว้เมื่อกี้นี้ประมาทไปหน่อยคราวนี้เอาจริงแล้ว มึงอยู่ไหน มานี่
อ๋อใช่
มานี่มานี่
เพื่อคุณ Lafaello จะไม่รู้
ว่า
แต่ผมไม่ใช้อาวุธพิเศษนะครับ
ฉันไม่เชื่อแกหรอกไอ้ด่านพันนี้แกไม่ใช่อาวุธพิเศษแกไม่รอดหรอก
คิดว่าแต่ละตัวทำไมผมให้ความยากระดับ A บวกเนี่ย เพราะผมไม่ใช้อาวุธพิเศษยังไงล่ะ
ไม่จริง
ไม่เสียเวลา
ขนาดจะใช้อาวุธพิเศษยังแทบหืดขึ้นคอ
ครึ่งวันเพื่ออะไร
เดี๋ยวว่างๆจะให้แกมานั่งเล่นกับฉัน
ไม่เอาเสียเวลา
เหรอ
แล้วแบบนี้ใช้วันเดียวพอแล้ว
วันเดียวพอแน่นะเดี๋ยวจะจะจัดเวลาให้แกเลยสักวันหนึ่ง
ชีวิตเนี้ยเสียไปวันเดียวก็พอแล้ว
อ๋อเสียไปวันเดียวก็พอแล้วอืม
ไม่เอาอีกแล้ว
เข้าใจแล้วทำไมแม่งหมดทั้งวันเฉลี่ยบอสละหนึ่งชั่วตัวละหนึ่งชั่วโมงแน่เลย ถ้ามันนับจำนวนที่ตายได้นี่คิดว่าตายไปกี่ชั่วโมงตอนนั้น
ความตายมันนับเป็นชั่วโมงได้เลย
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ความตายนับเป็นชั่วโมงหมายถึงตายไปประมาณกี่ครั้ง
ไม่ต่ำกว่าร้อยตัวมั้ง
ไม่ต่ำกว่าร้อยตัวด้วยเออความรู้สึกมันประมาณเดียวกับตอนเล่นมาริโอเนโกะเลยหรือเปล่าครับ
ก็ถ้าตัวติดลบได้คงติดลบไปแล้ว
ถ้าหากว่าตัวมันเหมือน เอ็กซ์ สี่ อ่ะพอตายปุ๊บแล้วเขาไป continue จนจุดเริ่มต้นเลยอ่ะคุณไหวเปล่า
ไม่น่ารอด
เออ
นับว่าเขายังใจบุญอยู่บ้าง
ใช่
เนี่ยแล้วก็
เออไม่งั้นเลยก็เกิดอะไรขึ้น
อืมพูดถึงกันเลย
เออเออเออบอสมันสู้ครับมันสู้มันสู้ ไอ้มังกรดื้อยาไอ้มัง ไอ้มังกรไอ้ไอ้กึ่งมังกรกึ่งทีเล็กกึ่งเออ กึ่งก็อดซิลล่า ก็อดซิลล่านี่เป็นหนังไทยนะครับคุณเกณฑ์ในชายรู้หรือเปล่า
เฮ้
ทำไมผมถึงพูดอย่างนี้รู้ไหมก่อนในหนังก็อดซิลล่าน่ะมันมีเสียงพากย์เป็นเสียงพากย์อะไรล่ะตอนแกนั่งดูในทีวีอ่ะ
อังกฤษครับผมดูของอินเตอร์
ไอ้เหี้ยดูของอินเตอร์ด้วย <laughs> คุณดูพากย์ไทยเว้ยเต็มที่ก็ดูพากย์ญี่ปุ่นซับไทย
ก็ ที่ความจริงแล้วผมไม่เคยดูก็อดซิลล่า
เฮ้ยไม่จริงเสียดายชาติเกิดอ่ะ
โอ้โห
แต่ที่กูจะตายอีกแล้วหรือเนี่ย
เสียดายชาติเกิดตูต้องเกิดมาเป็นอุลตร้าแมนหรือไง
จ้ะ
ได้ตูไปไฟกับก็อดซิลล่างั้นหรือ
โอ้นี่เราต้องใช้ถังอีตอนสู้กับบอสปกติเดี๋ยวนี้ เอ็กเกาะนี้มันมันไม่ได้เรื่องมันมันเปราะเกิน โอ้โหโอ้โห
โคตรเปราะ
นอกจาก X จะเปราะแล้วยังไม่มี blaster แรงๆแล้วด้วยนี่อาวุธพิเศษรู้สึกจะใช้ได้น้อยลงด้วยใช่ไหมครับ
ก็ไม่อะไรนะครับก็แค่ชาร์จไม่ได้
เออช้าไม่ได้เออโอ้ไม่นะนี่ฉันจะตายเลยเนี่ยเรียกบอสเพิ่งครึ่งหลอดเองหมดถัง E ไปสองถังแล้ว นี่แค่ตัวพันนี้นี่สู้ยากขนาดนี้แล้วจะเอาอะไรไปสู้ซิกมาวะเนี่ย จะเอาอะไรไปสู้ไอ้ค้างตูด เออไม่อย่า อืมหลับไป พลังฉันหมดแล้ว เฮ้ยอย่าอู้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหเฮ้ยไอ้ท่าระเบิดพื้นนี่มันคุ้นๆนะใช่ของซีโร่เปล่าวะ เออไม่กูตายแล้วพอ พอไม่สู้กับมันแล้วสู้ยาก สรุปเลยด่านนี้ตอนนี้มีอยู่สองตัวครับที่ผมไม่สามารถพิชิตมันได้คือไอทีเล็กกับไอ ไอม้าบินไอม้าผี ไอทีเล็กกับไอม้าผีครับ อ่า
ก็มีสองตัวนะครับถือว่ายากจริงๆคือทีเล็กกับ ปลาไหลไฟฟ้า
ไอม้าผี
ไอ้ปลาหมึก
ไอปลาหมึกเนี่ยนะยากง่ายจะตาย
ลองสู้โดยที่ไม่ใช้พิเศษดูสิวะ
เฮ้ยชนะแล้ว ตอนเล่นเอ่อบอสแปดตัวปกติอะชนะไปแล้ว
เอาแบบใส่เกาะนี้ได้ดิ
ก็ใช้ใช้เกาะนี้ไงเอ้ยเดี๋ยวตอนนั้นไม่ใช้เกาะนี้นี่
ไม่หรอกฉันไม่ดากเนี่ย
<laughs> ไม่จริงเดี๋ยวแชะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีโหลด save เก่าเอ้ยไม่ได้เดี๋ยวมันต้องเริ่มเล่นใหม่หมดเลย อืมไม่ได้จริง แต่ฉันจะคิดว่าไอ้ปาวานเนี่ยมันเก่งกว่านะ เออ แล้วเดี๋ยวนี่ นี่ตอนแรกนี่มีคนแค่แค่มีน้องคนหนึ่งเขาขอมานะว่าอยากอยากจะเห็นฉันใส่เอ็กกอเปล่าๆไปสู้กับซีเอ่อซีโร่ร่างไวรัสนี่ไปไปมากลายเป็นการท้าพิสูจน์ใช้เอ็กทั้ง แม่ง <laughs> ตั้งแต่แตะด่านซิกมามานี่กูแตะชุดเกราะเปล่าเนี่ยไม่มีชุดเกราะ ultimate หรืออะไรออกมาโผล่เลยเนี่ย มีแต่หัวชุดเกราะ ultimate โผล่ด่านซีโร่ด่านแป๊บเดียวเอง
ตัว
กลายเป็นอะไรไปแล้วเนี่ยตอนนี้
เราพยายามมาก
noob จริงๆเลยแกไอ้ฉันเล่นอะไรเนี่ย ตื้อ <laughs> รับไป อืม ยิงไปเราจะปล่อยให้มันบินไปอีกฝั่งเอ้ยมันบินไปแล้วมันบินไปแล้วอย่าบินไปอย่าบินไปกลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อนยิปโป้
ไปด้วยสิถึงเสรี
ตายห่าแล้วตื้อตื้อตื้ออย่ายิงน้ำแข็งเชียวนะอย่ายิงน้ำแข็งบอกว่าอย่ายิงน้ำแข็งไงเฮ้ยอย่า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 โอ้โหมันมันสไลด์ด้วยมันตะปบหลังกูอีก เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าอย่ามันมีมันมีหนามตะปบหลังอยู่อย่าโอเคชนะแล้ว เย้ ไอตัวนี้รู้สึกจะง่ายนะเพราะว่าจุดอ่อนของแกฉันจะบอกให้ว่าคืออะไร จุดอ่อนของแกมันก็คือความแข็งแกร่งที่สุดของแกนั่นแหละนั่นคือน้ำแข็งยังไงล่ะ น้ำแข็งสามารถดันฉากได้ทำให้ฉันเคลื่อนที่ไปโดนหนามตายได้แต่ไม่สามารถสร้าง damage ให้ฉันได้นั่นแหละคือจุดอ่อนของแก
ถ้าไม่รีบแล้วก็
<laughs> ไม่รีบอะไร
ถ้าไม่รีบใส่น้ำแข็งแล้วก็
ใช่ ถ้าไม่รีบแต่น้ำแข็งก็โดนฉากบีบตายไม่ก็โดนหนามเลย แต่น้ำแข็งนั้นมันทำ damage ไม่ได้ อืมตอนนี้เราเจอหมีครับวันนี้อยากกินรู้สึกอยากกินอุ้มตีนหมีมาก ไม่รู้เหมือนกันรสชาติเป็นไง อ่า
ก็ใช้ได้อยู่
ที่นี่อยู่แสดงว่าคุณเกณฑ์ในชายเคยกิน เฮ้อ มันกระโดดมันแล้ว มาคิดที่จะเผชิญหน้ากับผมครับไอหมีบ้า อ่าในโปเกมอนนี่มี monster ที่เป็นหมีหรือเปล่าครับคุณเกณฑ์เดชาย
โปเกมอนเหรอครับมีสิครับ
อ่าแล้วตอนวิวัฒนาการเสียงมันจะเป็นยังไงครับ
ตืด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 กึกกด cancel
เออมีกด cancel ด้วยเหรอครับตอน monster จะวิวัฒนาการเหรอ
ก็รู้สึกไม่ค่อยพอใจครับก็เลยอยากกด cancel เล่น
แต่มันกดได้ใช่ไหมล่ะ
กดได้ครับ
เออปุ่ม cancel นี่เขาทำมาเพื่ออะไรอ่ะ
อืม ก็ บางตัวถ้ามันแปลงแล้ว skill มันจะหายไปหรือไม่ได้อะไรประมาณนี้ครับต้องอยู่ในร่างเก่า
อ๋อเป็นแบบนี้นี่เอง
นี่สาเหตุว่าทำไมคนส่วนใหญ่จึงไม่ให้ปิกาจูแปลงเป็นไลจู
เพราะว่าอะไรมันหายไปเหรอครับ
เพราะถ้าแปลงเป็นไลจูคุณจะไม่ได้ skill ใหม่อะไรอีกเลยครับ
แต่หากว่ายังเป็นปิกาจูเฉยๆก็ยังมีโอกาส แล้วมัน skin มันจะมาจากไหนอะถ้ามันแปลงร่างไม่ได้ ถ้ามันไม่แปลงร่างอะ
ก็ได้ไปเรื่อยตามเลเวลครับ
อ๋อ
แต่ถ้าแปลงเป็นไลจูรู้สึก speed จะตกด้วย
speed จะตกด้วย
อืม
สรุปเลยแปลงเป็นไลจูมึงได้อะไรเก่งขึ้นมาบ้างเนี่ย
และสำคัญพิกาจู
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น่ารักกว่า
อืมรู้สึกว่าตอนแรกนะฉันเล่น Mega Man X ห้า อยู่นะ ต่อไปก็ไปคุยเรื่องหมี แล้วพักหนึ่งปุ๊บแม่งไปถึงปิกาจูแล้ว อีกหน่อยนี่ไม่ถามเลยมึงเนี่ยว่าบอสของโปเกมอนมันตัวอะไร เออไหนๆก็ไหนๆแล้ว มันเป็นตัวอะไรครับ มันเห็นมันออกหลายภาคจังบอสนี่มันเป็นแบบเป็น player หรือว่าเป็นพวก monster เก่งๆนะครับ
อืม
เฮ้ยนี่มัน เดลต้ามูนไลท์โซนิกสุดยอดท่าไม่ตายนี่ นี่เจ้าหมีบ้ามันใช้ท่านี้ได้ด้วยเหรอเนี่ย เออ ไม่นึกเลยท่านี้มันเป็นของ ราชาหมาป่า อะไรนะนิรันดร์นี่เออถูกแล้วนิรันดร์ นี่แกใช้มันได้ยังไงแถมท่านี้ไม่เบาๆด้วยนะว้าวเออเจ็บเฮ้ย โอ้ย อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะไอหมีบ้า แกน่ะแพ้ไปแล้วเออเลือดมันเหลือมิลนึงเออเกือบตายแล้วชิกู ไม่น่าเชื่อมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเวลาเราบอกว่าบอสมึงตายแล้วแล้วพอยิงไปปุ๊บเลือดมันเหลืออยู่มิลนึงเสร็จแล้วปุ๊บบอสมันเปิดท่าใส่แล้วเราตายเองแล้วต้องเริ่มสู้ใหม่หมดเลยมันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก ใช่ไหมครับคุณเกณฑ์ในชายผมรู้ว่าคุณต้องเคยทำ
อะไรนะครับอืม
ฮะ เกณฑ์ในชายยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
ไม่มีครับ
หรือเสียงที่ฉันได้ยินอยู่นี่คือเสียงอะไรหรือว่าจะเป็น เอ ไอ คอมพิวเตอร์ที่ตั้งระบบไว้ให้เหมือนเกณฑ์ในชาย
ครับผมคิดไว้อยู่แล้วว่าต้องมีสถานการณ์แบบนี้เกณฑ์ชายก็เลยเตรียมผมเอาไว้
ไม่น่าเชื่อก็แสดงว่าฉัน ฉันพูดชื่อแกได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้ครับคุณไม่ได้รับอนุญาต
นะ <laughs> เพียงแค่ฉันอ่ะโอ้โหไอ้นี่มันกระโดดสูงจังไอ้ไอ้มนุษย์เถาวัลย์ ไอ้ไอ้ไอ้อะไรวะไอ้หัวดอกไม้หน้าเป็นนกเดี๋ยวอีกหน่อยจะแต่งคอสเพลย์เป็นตัวนี้ ว่าแต่คุณเกณฑ์ไดชายครับคุณคิดจะแต่งคอสเพลย์เป็นตัวอะไรครับ
เกณฑ์ชายครับ
อืมแต่งคอสเพลย์เป็นเกณฑ์ไดชายงั้นเดี๋ยววันไหนไปงานเดี๋ยวจะถ่ายรูปคู่
เดี๋ยวติดหน้าก็พอ
นี่อย่าติดหน้าก็พอ ฉันไม่เคยถ่ายติดหน้าเพื่อนอยู่แล้ว แล้วก็ไม่เคยประจานเพื่อนเลยด้วย เดเจีย ทำไมบอสมัน เดี๋ยวเราคงต้องมีการฟาร์มถัง E กันนิดหน่อยนะครับตอนนี้มันผมอาจจะมีการ skip สักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะเราจัดการในตัวเช่นนี้ได้ก่อน นะ ยังมันยังดื้ออยู่มันดื้อมันดื้อ อืม โอเค ยังอีกยังสู้มันยังสู้ผมต้อง ผมต้องฆ่ามันนะผมจะฆ่ามันตายซะเถอะแกอืมยิงไฟเข้าหัว headshot โอเคในสุดเราก็ปราบบอสไปได้แล้วหกตัวตอนนี้ด้วย X เกาะเปล่าเปล่านะครับ เอาล่ะตอนนี้เราไม่มีถัง E แล้วเพราะฉะนั้นผมขออนุญาต skip ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวคนดูจะเบื่อเอานะครับมานั่งดูผมฟาร์มถัง E นะครับโอเคนะครับขออนุญาต skip
ฟอร์มดังอี
จ้าครับต้องฟาร์มถัง E แป๊บนึงนะครับ เอาล่ะโอเคนะครับกลับมาต่อกันนะครับตอนนี้กูก็ฟาร์มถัง E จนเต็มแล้วนะครับวิธีฟาร์มก็ง่ายมากครับคือเก็บ
ฟอร์มดังอีเต็มๆแล้วนะครับ
หาอะไรนะ
เปล่าครับเป็นอะไรช่างมันเถอะผมแค่รู้สึกสมเพชคำของคุณนิด
เลยครับ สมเพชฉันและแกแล้วไม่สมเพชตัวเองเลยแล้วใช้ถัง E ตอนนี้เนี่ย เล่นสู้กับซิกมา
ๆแล้วใครบอกว่าฉันใช้
ฉันไม่เชื่อหรอกว่าน้ำหน้าแกไม่ใช้หลักฐานก็ไม่มี อย่างแกนะมันต้องใช้อยู่แล้ว
แกถูกแล้ว
เดี๋ยวคอยดูนะสักวันหนึ่งฉันจะจับแก แคสแล้ว <laughs> ดูว่าแกใช้ถัง E สักถังไม่ฉันจะไม่ให้แกเก็บถัง E เลยด้วย
ฉันเกลียด Lafaello Hardcore Chanel
เพราะอะไร
มันพาการเล่นเกมอย่างสบายใจของฉันไป
แน่นอนอะแกต้องเกลียดฉันแน่
ฉันจะต้องแก้แค้นมันให้ได้
ก็แกพูดเองไม่ใช่เหรอ
สักวัน
ถ้าแกแค่พูดแค่แกแค่ตามที่ฉันพูดไปนะแกก็ไม่ต้องโดนอะไรแล้วแต่แกน่ะท้าทายเอง แกท้าทายเองว่าไม่เคยใช้ถัง E ฉันก็จัดให้แล้วไง
เฮ้
ไม่ใช่แค่ถัง E นะเดี๋ยวจะมีการล้างมือเมกาแมนโคอุปอีกครั้งหนึ่ง
เฮ้ย
<laughs> ไหวเปล่าเมกาแมนโคอุป เฮ้ยอะคิดอะไรมากขนาด Street Fighter ยังเล่นจบมาแล้วเลย
มันเล่นลำบากเพราะมันเล่นคนเยอะเล่นหลายคนเนี่ยแหละ
เฮ้ยก็เกมเขาทำมาให้ร่วมมือกันผ่านไงเออ ตอนนี้บอสเริ่มจะเปิด ulti แล้วนะครับเออ คุณเกนได้ใช่ ผมอยากจะรู้เทคนิคการหลบเออเอ๊ะไม่ต้องดูรู้หรอกกูก็พอจะดูดูออกได้อยู่แล้วอืม ในบรรดาบอสแปดตัวนี่ถ้าตามเนื้อเรื่องจริงๆใครเป็นตัวหัวหน้าครับ ปกตินี่ทุกภาคแต่ละภาคมันจะมีตัวหัวหน้าอยู่แล้วนี่
มีของนั้นด้วยเหรอ
มีดิโอ้โหของงั้นเลยอะใช้ศัพท์ใช้ศัพท์ได้น่ากินมาก
ปกติก็เห็นมันทำงานเดี่ยวกัน
ไม่มันจะต้องมีตัวหัวโจกอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ อย่าง เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ยใช่ไหมล่ะก็ไอ้นกนั่นแหละเป็นตัวหัวหน้านี่
อ่ามันก็เป็นระดับหัวหน้าแต่ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับไอ้
เออ อืม
หกเจ็ดคนที่เหลือนี่
ใช่เหรอ ฉันเสพเนื้อเรื่องมาคิดว่ามันจะเป็นตัวหัวหน้าหรืออะไรซะอีก
ถ้าคุณเสพในเรื่องแบบตามเกมผมไม่รู้แต่ถ้าตามการ์ตูนแล้วก็ อีกรีฟเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่ไม่ติดไวรัส
แต่ว่าไปอยู่อ่าพวกซิกมาเองใช่ไหม
เปล่า
เอา
แค่บอกเอ็กว่าข้าฝ่ายศัตรูเพื่อเป็นการท้าพิสูจน์ฝีมือเอ็ก
คือแค่ท้าพิสูจน์ฝีมือเฉย
แล้วมันก็ตาย
ทำไมกันเอ็กซ์ทำไมแกต้องฆ่าเขาด้วยเขาแค่อยากจะพิสูจน์อะไรกับแกนิดๆหน่อยๆเอง
คุณเอ็กเขาบอกว่าทำไมรุ่นพี่ทำแบบนี้เออแล้วก็หยิบเกราะหัวในด่านมาแล้วก็สวมแล้วก็จากไปบ๊ายบาย
ตื้อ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 ชนะแล้วชนะไอ้หมาผีแล้ว เอาล่ะหลังจากเราชนะไอ้หมาผีได้เสร็จปุ๊บเราต้องไปเจอมังกรกันครับคุณเกนไดชาย
ล่ะ
สายลมวันนี้ ช่างรบกวนใจเอ็กยิ่งนัก ใช่ไหมล่ะเกนไดชาย
แต่เอ็ก กำลังร้องไห้อยู่นะ
ไม่จริงเสร็จแล้วมังกรก็โผล่มาแล้วบอกว่างำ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 ร้านฝั่งตรงข้ามมีมันฝรั่งลดราคา ซีดอะไร มันซีดอะไรขนาดนั้น อืม เออยังอืดอยู่ยังอืดอยู่ ยังยังคุณเกนได้ใช่ เกนได้ใช่คำปลุกใจของเราอย่างเช่นเดมาเซียอย่างนี้แต่ละประเทศก็มีคำปลุกใจของตัวเองของฉันเป็นเกนได้ใช่
ซีเดรมา
คืออะไร
เดมาเซีย
ฮะ มีคำหัวเลยเนี่ยฉันประมาทเกนได้ชายไปขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
งั้นเลยนะ
เออรับไปเกนได้ชายเอ็กเปิด ulti เอ็กบัตเตอร์ นั่นแหละครับ ulti ของเขาอย่างเงียบสิครับคุณเกนได้ชาย เออ
เห็นแล้วรู้สึก ขนลุกครับ
ulti ของเอ็กน่ะ cooldown เร็วจะตายแต่ต้องเสียเวลาชาร์จแค่นั้นเอง
ฟืดปิวฟืดปิวฟืดปิว
วืดปิ้ววืดปิ้ว นั่นแหละ cooldown เสร็จของแม่ง วืด สิ่งชาร์จพลัง โอ้ โอ้โอ้โหมันจะบินทำไมตอนนี้รับไป ทางที่ดีเราเติมเลือดไปก่อนดีกว่า อ่า แล้วตอนหลังฉันจะเอาเลือดที่ไหนไปสู้กับซิกมาวันนี้ โอ้แค่เจอบอสแปดตัวนี่ถึงขั้นต้องใช้ถังอีขนาดนี้ เอ่อคุณเกณฑ์ชายครับในบรรดาเอกทุกภาคนี่ทุกภาคนี่เก็บถังอีได้สองถังหมดหรือว่ามีภาคไหนที่เก็บได้มากกว่านั้นครับ
เออ เอ็กซ์สาม
อืม
เก็บได้สี่ทางครับ
ผมผมไม่แปลกใจหรอกเอกสามเก็บได้สี่ถังอ่ะบอสแม่งเก่งขนาดนั้น
โคตรเถื่อน
ภาคนั้นรู้สึกจะเถื่อนเออว่ะอย่าลืมดิคุณเกณฑ์ชายบอกว่าภาคห้านี่ บอสเป็นอย่างนี้ใช่ไหมล่ะภาคสามบอสเป็นอย่างนั้นนะ บอสเป็นอย่างนั้นบอสเป็นอย่างนี้อ่ะ
เป็นภาคที่ผมไม่ค่อยอยากแตะอะไรมันโหดร้ายเหลือเกิน
เฮ้ยทำเล่นไปแต่ภาคสามนี่เป็นภาคที่อาวุธเยอะสุดแล้วนะ อืม มันเป็นทางกลับกันไงยิ่งอาวุธเยอะบอสก็ยิ่งเก่งตามไปด้วย เออนี่ฉันจะตายอีกแล้วเหรอเนี่ยใครจะยอมตายกับที่แบบนี้เราเลือดบอสเหลือแค่นั้นเอง อืมมันสู้มันสู้ ไม่เอาเดี๋ยวตาย เติมเลือดสักหน่อยประมาณคืบหนึ่งเติมมา เออ แกน่ะแพ้ไปแล้ว แกต้องตายด้วยเม็ดมะนาวของฉัน เตรียมตัวตายได้เม็ดมะนาวได้ เย้ มันเป็นการฆ่าบอสจากมีศักดิ์ศรีครับ
ผิดมัน
ให้บอสตายด้วยอาวุธที่ ทรงอานุภาพที่สุดของเราครับ เม็ดมะนาว อะไรครับคุณกินในชายมันมันเหนื่อยใจขนาดนั้นเลยเหรอ
เปล่าครับ โทษ
อือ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 